ครับที่เห็นนี่ก็เป็น Stirling Engine นะครับอาจจะตลกตลกนิดนึงเรามาดูหลักการทำงานของ Stirling Engine นะ Stirling Engine เป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่าเครื่องยนต์อากาศร้อนนะครับจะเห็นว่าการทำงานก็คือ อาศัยหลักของอากาศร้อนนะครับ อากาศเมื่อได้รับความร้อนก็จะเกิดการขยายตัวนะครับก็ไปดันลูกสูบไปเคลื่อนที่ลง ขณะเดียวกันตรงนี้ก็จะมีตัวหล่อเย็น นะครับอากาศหดตัวก็ย้อนกลับมาก็เป็นวัฏจักรวนไปวนมานะครับเป็น Stirling Engine นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องจักรสมัยโบราณแต่ว่าเราได้ละเลยไม่ได้สนใจมัน ทีนี้เราก็ทำแบบจำลองเพื่อให้คนทั่วไปได้มีการศึกษาเราจะเห็นว่า อันนี้ก็เป็น Stirling Engine เหมือนกัน ไอ้ลูกสูบร้อนก็จะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีไฟเผาขึ้นมาให้ความร้อนเสร็จแล้วข้างบนก็จะเป็นด้านเย็น นะครับ ด้านล่างด้านร้อน
ด้านร้อนด้านบนด้านระบายความร้อน
ด้านบนระบายความร้อนแล้วก็มีลูกสูบวิ่งอย่างนี้นะก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเราดูให้ดูชุดสาธิตว่ามันทำงานได้อย่างไร ทีนี้ถ้าเกิดทำแบบตลกตลกเอาน้ำมันมาใส่ทอดปลาทูได้อีก
ทำความร้อนได้อีก
ทำความร้อนได้อีกหรือว่าเอาไปต้ม
เอาไปทำอบพืชผัก
อบพืชผักอีก จริงๆมันก็เกินใหม่นะครับหลักการก็คือเราต้องการระบายความร้อนแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเราพูดโจ๊กๆก็คือ เอาไปทอดปลาทูได้ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Stirling Engine ก็เป็นวิธีการใช้พลังงานความร้อนอีกอย่างหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน
ไม่มีการสันดาปภายในเครื่องยนต์
ไม่มีการสันดาปภายในของแล้วก็ชิ้นส่วนการเคลื่อนไหวน้อย อีกการนึงก็เป็นพวก fluid drive นะก็ชิ้นส่วนการเคลื่อนไหวน้อยมาก ดีเซลทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ทำกันที่ความดันบรรยากาศนะครับก็คือความดันบรรยากาศและอุณหภูมิก็ไม่เกิน60นะครับเพราะถ้าเกิน60มันก็จะ แอลกอฮอล์ก็จะระเหยแล้วโดยทั่วไปเราก็ใช้ด่างประมาณ 1% เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาแต่ว่าพอเรามาใช้ในระบบอุณหภูมิสูงแรงดันสูงเนี่ย ข้อดีก็คืออันที่หนึ่งมันสามารถจะทำปฏิกิริยาต่อเนื่องได้ อันที่สองเมื่ออุณหภูมิสูงแรงดันสูงปฏิกิริยามันเร็วขึ้น เมื่อปฏิกิริยาเร็วขึ้นการใช้ด่างมันก็จะน้อยลง นะครับการใช้ด่างก็น้อยลงแล้วก็อันตรายที่จะเกิดกับผู้ทำเนี่ยมันก็น้อยเพราะว่าถ้าเราทำไบโอดีเซลแบบทั่วๆไปที่เราใช้ที่เราแบบกะเนี่ย พวกแอลกอฮอล์ที่ผสมกับด่างแล้วเนี่ย สารระเหยมันจะค่อนข้างเป็นอันตรายต่อผู้ทำ นะครับอันนี้ก็เป็น ถ้าเราจะดูหลักการก็คือหลักการมันก็คือ เราจะมีถังสองถังถังหนึ่งใส่วัตถุดิบนะครับคือน้ำมันพืช ที่ผ่านการไล่ความชื้นแล้วอีกถังหนึ่งก็เป็นถังที่เราใส่แอลกอฮอล์ผสมด่าง นะครับเสร็จแล้วเราก็ไหลผ่านมานะครับ
ปั๊มมา
ปั๊มมานะครับ มาผ่านวาเอามาผ่านกรองก่อนนะครับกรองตัวนี้เราก็ใช้กรองน้ำมันเครื่อง นะครับธรรมดากรองก่อนเสร็จแล้ว เราก็มาผ่านตัวปรับความดันปรับอัตราการไหลจริงๆแล้วตรงนี้เราใช้พวก needle valve นะครับอันนี้เราไม่ได้ใช้อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ Needle valve ก็สามารถจะปรับละเอียดได้ปรับอัตราผสมว่าเราต้องใช้แอลกอฮอล์กี่ส่วนน้ำมันกี่ส่วนนั่นเอง นะครับเสร็จแล้วก็มาเข้าตัวผสมน้ำมันอีกทีหนึ่ง อยู่ข้างล่างตัวผสมน้ำมันเนี่ยข้างในจะเป็นคอย นะครับเป็นท่อพันเหมือนคอยสปริง แล้วข้างในภายคอยสปริงเนี่ยแล้วก็มี ลวดสแตนเลสพันเป็นคอยสปริงซ้อนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นน้ำมันเวลามันวิ่งภายในท่อเนี่ยมันก็จะเกิดการไหลแบบปั่นป่วน
Static mixer ป่ะ
ใช่ มันก็เกิดการไหลแบบปั่นป่วนนะครับเมื่อเกิดการไหลมันปั่นป่วนมันก็จะเกิดการผสมขึ้นดีขึ้นเสร็จแล้วก็มาผ่านพวก high pressure pump นะครับพวก high pressure pump ก็พวกเกียร์ปั๊ม นะครับ
อ๋อนี่ดูดเอาใช่ไหมดูดเอา
ดูดแล้วก็มาผ่าน high pressure pump เสร็จแล้วก็มาผ่าน check valve
ครับ
การน้ำมันไหลกลับมาผ่าน pressure gauge เสร็จแล้วก็เข้าตัว reactor ในตัว reactor นี่ก็จะเป็นท่อขนาดโตประมาณ6มิลลิเมตรนะครับขดเป็นรูป coil spring ยาวประมาณ60 ฟุต
ยังใช้ทองแดงอยู่เนาะ
ครับ แล้วก็มีฮีเตอร์เป็นตัวให้ความร้อน นะครับวิธีการคำนวณเราก็คำนวณปริมาณความร้อนกับอัตราการไหลให้มันสมดุลกัน นะครับหลังจากนั้นน้ำมันพอทำปฏิกิริยาเสร็จก็มาผ่านถังพักเพื่อแยกเอากลีเซอรีนออกถังที่1 2 3นะครับหลังจากนั้นปุ๊บก็มาผ่านตัววาล์วควบคุมแรงดัน นะครับว่าเราจะควบคุมให้กี่บาร์ปกติตอนนี้เราทดลองดันอยู่ที่20 บาร์แล้วก็40 บาร์ ก็ปรากฏว่าได้ ไบโอดีเซลประมาณ 90% และกลีเซอรีนประมาณ 10% นะครับก็ตามตัวอย่างนั้นเสร็จแล้วเราก็มาเข้าถังล้าง
นี่ของมาจากอ๋อ
ผ่านถังล้างอีกทีหนึ่งเพื่อล้างเอาด่างและแอลกอฮอล์ส่วนเกินออก ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีอันนี้เป็นแพ็กเกจเล็กๆที่เราลองทำดู
อันนี้ก็มันจริงที่ทำได้นะ
ครับอันนี้ก็คือน้ำมันพืชก่อนทำ อันนี้หลังจากที่เราผ่านกระบวนการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วความเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นไบโอดีเซลอันนี้กำลังการผลิตก็ประมาณอยู่15 ลิตรต่อชั่วโมง นะครับ เป็นชุดสาธิตเล็กๆสามารถเคลื่อนย้ายง่าย อันนี้ทำงานได้จริงทำงานได้จริงแล้วแต่ว่าเป็นชุดสาธิตแค่นั้นเอง